สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆมาฝากหนึ่งคัน ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นกระบะแคปตัวนี้ D-Max สองจุดห้า นะครับ เกียร์ธรรมดา ตัวสูงแท้ปี สองพันเก้า มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนได้โดยประมาณ ห้าพัน นะครับ หก ปีนะครับ ตัวนี้มาชมมาเช็คดูได้ รถอยู่ที่มีนบุรี ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามก็ได้ หรือจะมาชมด้วยตัวเองก็ได้นะครับ บ้านไกลก็จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้าน รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนัก รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ใช้งานไปแล้ว สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นกับรถสภาพงามๆ เดิมจากโรงงานเลยครับ มาชมได้ ใครที่ชอบ หรือสนใจใน D-Max ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบ และกำลังหาเอาไปใช้งาน สบายๆเลยครับ คันนี้ราคาสภาพยอดเยี่ยมครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ กับ Isuzu D-Max Hi-Lander นะครับ ตัวสูงแท้ กระบะนี่ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะครับ ดูลอนกระบะเนียนๆเลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้ มาชมดูก่อนก็ได้ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่สนใจกระบะ นำมาฝากนะครับ มีแบบผ่อนบ้าง สดบ้างก็ลองคำนวณกับงบประมาณ และความชอบนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ และการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย ไม่แท้แน่นอน ไม่มีชนหนักตัดต่อระเบิดความเอกสารครบ นำไปใช้งานเลยครับ คันนี้สภาพภายในใหม่ๆ มาชมได้โดนแน่นอนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้นะครับ มาเช็คมาชมผ่อนก็ได้นะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ก็ได้ คันนี้รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังหากระบะชอบ D-Max ตัวนี้สภาพราคาจับต้องได้ครับ เอาไปใช้งานกันต่อ รถสวยภายในงาม เกียร์ธรรมดาตัวสูงแท้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งๆ ในรถกระบะ นี่เลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า มีตัวเลือกหลายทางนะครับ แต่ตัวเนี้ยสภาพดีมากๆ แล้วก็ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันเก้า มือเดียวป้ายแดง ไมล์ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ ชมดูก่อน เช็คดูได้ บ้านไกล บ้านไกล เราจัดส่งให้ท่านได้หมดครับ เอกสารครบ ภาษีไม่ขาด นำไปใช้งานได้เลย หน้าเดิมท้ายเดิมงามๆ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อม และความเข้าใจ แต่ถ้าท่านกำลังเล็งหากระบะ ก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ รถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ และสนใจกระบะ Isuzu D-Max ตัวนี้สูงแท้ครับ สบายๆครับ สภาพงามๆ ราคายุติธรรมนะครับ ลองเช็คราคาที่อื่นดูก่อนก็ได้ ว่าราคาเป็นอย่างไร สำหรับผมเช็คแล้วทั้งราคาและสภาพ คันนี้ถือว่าแจ่มแน่นอนครับ